สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีสานพระเครื่องนะครับ วันนี้พาผู้ชมมารับชมพระเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ปี 2546 ครับผม สภาพด้านหน้าเหรียญนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เนื้อตึงๆครับผม สภาพด้านหน้าเหรียญขององค์พระครับ ด้านหลังนะครับ เนื้อตึงๆสวยๆครับ เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ปี 2546 ครับผมท่านผู้ชมครับ ขอบด้านข้างครับ ขอบตัดเหรียญครับ ขอบตัดนะครับ เป็นเหรียญปั๊มทองแดงสวยๆครับผม เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ด้านข้างนะครับ ขอบตัดเหรียญสวยๆครับผมท่านผู้ชมครับ เป็นหลังยันครับ ครับผมท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ขอความเมตตากรุณา กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอีสานพระเครื่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้มีการทำคลิปใหม่ๆ หาพระเครื่องสวยๆมาให้ FC ผู้ชมได้รับชมในครั้งต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ